บูชากู ดอกบัวก็ดี หรือดอกไม้อะไรก็ได้หนึ่งกำ ธูปเก้าดอกขออะไรก็ขอตรงๆ อย่าซับซ้อน ไม่ต้องคิดมาก อย่าหาคำลวดลายมาก ดัดจริตมากไม่เอาเอาที่ตรงๆ คิดถึงกูก็บอกกู อยากเจอ อยากเห็นกูก็บอก ทุกข์ร้อนอะไรบอกกู ปรับทุกข์กับกูออกเสียง ให้เสียงมันชัดเจน จะร้องไห้ต่อหน้ารูปกูก็ได้ กูรับรู้ได้ มึงโดนใครรังแกมา ทนไม่ไหวก็บอกกู บอกว่าไอ้คนนั้น หรือนางคนนี้ทำกับผมรังแกผม ทำกับหนูรังแกหนูไว้มากเกินจะทน คิดร้ายกับเราขอให้แพ้ภัยตัวเอง บอกชื่อมันมา กูจะช่วยให้มันกลับมาเป็นมิตร ขออะไรกับกูก็อย่าเรื่องมาก คิดอย่างไรก็บอกกับกูตรงไปตรงมา เน้นที่ใจจริงของมึง บอกกูต่อหน้ารูปกูหรือรูปปั้น คุยกับกูให้เหมือนคุยกับพ่อ หากทุกข์ร้อนให้จุดธูปเก้าดอกบอกกู ครูกูแรง